มาเดี๋ยวกันไหน
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด ถือว่าสบายดีทุกๆท่านนะครับ FC ไปเดินทางนะครับผม หลังจากที่
เดินทางใน FC
ทำภารกิจวันแม่เมื่อวานนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับผมโอ้เมื่อวานถือว่าสนุกนะ สนุกแล้วก็ได้บุญเนาะ
อืม
เออ มันเพราะว่ามัน
ใครพามากูกาแฟ
มันมีความสุขกันพอเห็นเมื่อวานนี้นะ
อืม ก่อนมีความสุขไหม
เป็นภาพเออมีมีมี
เพราะฉะนั้นถ้าเกิด
เออ
อันนี้สอบถาม FC เนาะ
เออ
ถ้าสมมุติเรามีโอกาส
เออ
นะฮะทำโรงทานอีก
เออ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณมาเห็นชาแนล
แต่ว่าต่อไปถ้าเราทำโรงทานเราเรา เราทำปุ๊บ
แอดไน
แจกเลยเนาะไม่ต้อง
มากับพี่
เออ
รอเนาะ
บ่าว
ครับผม ครับ
ดีไหม
ฮะ
แจกเลยอย่างเงี้ยนะไม่ต้องรอ
เมื่อวานนี่คือก็พระอาจารย์แกขอไงคือ
เรารอ
ก็เราตามพระอาจารย์ใช่ไหมล่ะ
เมื่อวานเนี่ยพระอาจารย์ท่านขอมาว่าให้แจกช่วงท้าย
ครับ เออ
เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยโรงทานแจกเยอะแล้ว แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยมันเป็นการแจกทุนเสร็จ
เออ ใช่
เสร็จแล้วนะอยากอ่าอยากให้แจกช่วงท้ายมันจะได้คึกคักคึกครื้น
เออ เออแล้วก็สักเดือนละครั้งสักเดือนเดือนครั้งหรือสองเดือนครั้งหนึ่งก็ดีเนาะ
อ่า แล้วแต่โอกาสเนาะ
เมื่อวานพระอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวก็จะมีกฐินไง
อืมมันมันไม่รู้
กฐินน่าจะเดือนเดือนตุลามั้งกฐิน
FC เห็นยังไงไม่รู้นะแต่ว่าผม
อ่า
FC มองยังไงไม่รู้ แต่พวกผมรู้สึกมันมันมีมันมีความสุขอ่ะอืม
อืม แล้วก็
FC จะว่าไงไม่รู้นะ
เห็นเมื่อเมื่อผมว่าจะในนี่อยู่นะผมโพสต์ไปในชุมชนผมอยู่นะ
ฮะ เออ
ขออธิบายเนาะ
เออ
เพราะว่า FC หลาย ๆ ท่านเนี่ยงง
อืม
ขออธิบายแล้วกันเนาะในคลิปนี้อธิบายเลยเนาะ
เนาะเลยเลยเรื่องเรื่องอะไร
เรื่องเมื่อวานนะ
น้องท่านเออ
เอฟซี
อืม
เอฟ ซี สงสัยว่า เอ้าทำไมเงินทุนไม่พอขาดทำไมมันเงินทุนมันขาดอยู่เก้าหมื่นกว่าบาท เอฟ ซีเขาสงสัยไงเงินทุนที่แจก
อืม คือ เออ
แจกเด็กนักเรียนเนี่ยทำไมขาดเก้าหมื่น
อ่า อืม
อ่า FC หลาย ๆ ท่านก็เลยงงว่าเอ๊ะมันทำไมมันขาด
อืม
อ่า มันเป็นอย่างนี้
เออ ผมผมผมงงงงเหมือนกัน
กองทุน อ่ากองทุนเพื่อการศึกษา
เออ
นะครับเป็น
โอ้เห็ดเต็มเลยพี่บ่าว
เป็นกองทุนที่พระอาจารย์ตั้งขึ้นมาเนาะ
อืม
นะครับ ซึ่งแจกให้กับเด็กนักเรียนทุกปี
อืม
นะครับ ปีไหนเงินกองทุนน่ะมีไม่ครบตามจำนวนที่นักเรียนขอทุนมา มันก็จะขาด นึกออกไหม
แต่แต่แต่ก็มีงบงบกลางงบสำรองแล้วใช่ไหมมีแล้วใช่ไหม
อ่าส่วน
อืม
เงินมันขาดมันไม่พอ
อืม
อ่าพระอาจารย์ก็อาจจะเอาเงินส่วนตัวหรือว่าเอาเงินในในวัดเนี่ยมาใส่
อืมของกองทุนก็น่าน่าจะต่างหากเนาะคือน่าน่าจะต่างหากอ่ะ
นะ เงินเงินกองทุนเพื่อการศึกษาวัดกลางวิทยาชื่อชื่อกองทุนน่ะเวลาเราโอนเงินไปปุ๊บ
อืม อืม
มันจะชื่อนี้เลย
อ่า
นะกองทุนเพื่อการศึกษาวัดกลางวิทยาอันนี้คือชื่อกองทุนเมื่อวานมี FC โอนช่วยหนึ่งท่าน
แต่ว่า อ่า อ่า อ๋อ คือทุนนี้อาจจะไม่พอเนาะอาจจะไม่พอจ่าย
นะหรือว่า ใช่
แต่ทางพระอาจารย์เอาทุนจากอ่ะของทุนของวัดใช่ไหมอาจจะมี
อ่า
กองทุนของวัดมาช่วยนะครับผม
ใช่ พระอาจารย์ก็จะเก็บรวบรวมถึงถึงปีหน้าก็เอาไปแจกแต่ปีนี้มันไม่พอ
ครับ อ่า ครับผมอาจจะ
ไม่พอไม่พอกับจำนวนนักนักเรียน
อาจจะมีผู้บริจาคน้อยเนาะประมาณนี้เนาะอาจจะน้อยน้อยลง
อ่าผู้ คนที่บริจาคเนี่ยน้อย
คนที่อาจจะคนที่อุปถัมภ์เด็ก
ครับผม
อ่
อะนะเพิ่น
อืม
า
อาจจะงบไม่พอ
เผื่ออาอาจจะมีหลายอย่างปัญหาหลายอย่างเนาะ
อ่า
อืม
ท่านเลยเอางบจากทางอื่น อาจจะเป็นงบกลางของวัดมาช่วยมาเติมใช่ไหมล่ะ
ใช
อ๋อ
่
ผมก็น่าเป็นประมาณนี้เนาะประมาณนี้แหละน่าจะใช่แหละ
เราก็ไม่รู้เนาะเราก็เขาประกาศแบบนั้นเนาะเราก็ไม่รู้เราก็ได้ยิน
ใช่ใช่
มันมันเป็นแบบนั้นแหละ
เขาประกาศ
อืม
มันเป็นแบบนั้นแหละ ก็คือ
เออ
เมื่อวานเนี่ย เงินกองทุนที่เขาใช้แจกเด็กนักเรียนเนี่ย ที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ย
ครับ
กองทุนเพื่อการศึกษา
ครับผม
วัดกลางวิทยาชื่อชื่อโครงการอ่ะ แล้วหมายเลขบัญชีก็ชื่อนี้เลยนะผมโพสต์ในชุมชนแล้วหมายเลขบัญชี
อืม อืม อืม
ซึ่งสามารถโอนช่วยไปได้เรื่อยๆนะ
ครับผม
มันเป็นกองทุนที่เขาตั้งขึ้นมาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าพระอาจารย์ก็จะเก็บสะสมกองทุนนี้ไปเรื่อยๆ ถึงปีหน้าวันที่
อา
สิบสอง สิงหาปุ๊บพระอาจารย์ก็จะเบิกออกมาแจกนะเงินทุนให้กับเด็กนักเรียนตามจำนวนนักเรียนที่ขอทุนมา
อา อืม ๆ อืม
นะถูกต้องไหม แบบนี้แหละ
อืม น่าประมาณนั้นแหละ เพราะว่างบตัวนี้คือ
อ่า
คือแต่ละปีมีผู้บริจาคช่วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ แต่ว่าปีนี้น้อย
อ่าปีอาอาจจะบุคคลบริจาคอาจจะน้อย
อ่า
น้อยลงอาจจะไม่ตามที่นักเรียนขอใช่ไหม
อ่า ใช
สมมติว่าขอสองแสนอาจจะผู้บริจาคสักแสนกว่าประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ
่ ใช่ อ่าสมมติ
อืม
อ่า ทั้งหมดเด็กนักเรียนทั้งหมดเมื่อวานประมาณประมาณร้อยกว่าเกือบสองร้อยเนาะ
อืม อืม
นะครับ แล้วเงินทุนมันต้องใช้อยู่ประมาณสองแสนกว่าๆแต่ว่าเงินมันขาดอยู่ประมาณเก้าหมื่น
อืม อืม
นะเขาก็เร่ง เร่งประกาศเมื่อวานมีใครอยากจะสมทบอะไรอีกหรือเปล่า
อืม แต่แต่ถ้าตามจริงเราก็ฟังแล้วก็มันก็แปลกๆนะ
สุด ฮะ
<laughs> ฟังแล้วก็คือโกโกศกก็น่าจะ อืมพูดมันมันก็แปลกๆอยู่เนาะมันตามจริงนะเพราะว่านะ FC น่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปอ่ะ
ตอน อ่า ตอน ตอน ตอนที่โฆษกประกาศ เอฟ ซีก็คงจะงงกันอยู่
อืม หนึ่งนี่ขาดเก้าหมื่นโอ้ทำไมต้องประกาศด้วยใช่ไหมมันเยอะขนาดนั้นนะก็ประกาศเยอะต้องประกาศด้วยอ่ะอ่าน่าจะ
เงินมันขาด อืม
ประมาณนี้เลย FC น่าจะงง
เพื่อเพื่อหารายได้เข้าไงเขาก็ประกาศบอกว่าขาด
อ่า
จริงๆมันก็ขาดนั่นแหละ
อืม อืม
เออ เพราะว่าคน
เพราะว่าถ้าประกาศแล้วเวลาพวกชาวบ้านพวกครูพวกอะไรมาเขาก็จะเห็น
อืมนั่นแหละ
อืม
อืม
หรือเปล่าตรงข้างหน้านะที่เขามีจดน่ะอืม
อืม
บางบางปีอ่ะ อ่า เงินกองทุนตัวนี้เพียงพอกับจำนวนนักเรียนอ่า
อืม
มันเหลือเขาก็จะทบไว้ปีหน้า
อืม
ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
อ่า เขาจะเหลือไว้ทบไว้ปีหน้า แต่ว่าปีนี้มันไม่พอ
อืม
อ่า เงินกองทุนอ่ะไม่พอ
พอก็ พอจะมีลูกศิษย์ลูกหาที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็มาช่วยนะ
อืมเขาก็ช่วยใช่
แล้วก็
คนที่เพิ่นส่งเรียนนะ
ญาติโยมที่
อืม
ศรัทธาแม่ก็โอนมาตลอดผมเห็นในเฟซตลอดแหละโอนช่วยนะครับผม
อืม นะ
แต่อาจจะไม่ถึงเป้าปีนี้อาจจะขาดทุนอย่างว่าแหละอาจจะด้วยปัญหาเศรษฐกิจหลายๆอย่างเราก็ไม่รู้เนาะมันก็
แต่ว่าโครงการนี้ดีไหมดีมาก
อืมดีครับดีดี
อยากจะให้ทำแบบนี้ตลอดนะ
อืมเอ่อ
เพิ่นก็ส่งนักเรียนไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นแล้วเนาะ
สามสามสิบสองปีแล้วสามสิบสองปี
อืมเพิ่นส่งน่ะได้ดิบได้ดีเนาะเป็น
เงินเกือบสามล้านแล้ว
อืม
ครูเป็นตำรวจเป็นนักบินเป็นอะไรเยอะแยะรถนะ
อืม อืม สายสามปีที่สามสิบสองปีนี้นะครับ เอฟ ซีนะ
อืม
คือถ้าไม่จริงๆไม่ถึงอยู่ไม่ถึงขนาดนี้นะผมว่านะ
อืม
แกก็ทำทุกปีเลยนะครับ สมัยผมแต่ก่อนผมก็ยังได้รับอยู่นะครับผม
ใช่ เพราะฉะนั้นนะก็สามารถนะร่วมนะบริจาคเข้า
อืม ครับผม
กองทุนการศึกษาของวัดกลางวิทยาได้เนาะ
อืม ครับผม
หมายเลขบัญชีอยู่หน้าชุมชนผมโพสต์แล้วเมื่อเช้าเด้อ
ครับ
นะครับ ลองเข้าไปดูนะบัญชีธนาคารของออมสินนะชื่อกองทุน
อืม
กองอ่าการการศึกษา อะไรนะกองทุนการศึกษาวัดกลางวิทยา
อืมกลางเสีย
อ่า ชื่อกองทุนนะนะ
อืม
นะครับลองลองเข้าไปดูใน เอฟ ซี สามารถนะร่วมบริจาคนะเข้าบัญชีวัดได้นะครับ
ครับผม
จะได้บุญเนาะให้เด็กนักเรียนได้เรียนต่อนะ
ครับ คือผู้ที่มีจิตศรัทธาบาทสองบาทเนาะทำบุญช่วยกันเนาะ
ใช่ช่วยกันร้อยสองร้อยนะปีหน้า
อ่าคือ
ปีหน้าจะได้ไม่ต้องแบบเงินขาดนะเห็นไหมเมื่อวานเนี่ยเงินขาดเยอะก็พระอาจารย์ก็ต้องได้เอาเงินวัดเงินอะไรเข้าไปเสริมอ่ะนะ
อืม ครับผม ใช่ อืม
เออ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ อธิบายเนาะอธิบายเรื่อง
อืม จะได้ไม่งง
อ่าแต่เรื่องเราส่วนเรื่องเราเราก็โอเคแล้วก็มีความสุขดีเมื่อวานเนี่ยเอ๊ะ
อืมมันมีความสุขมีความสุขถ้ามี
ก็ฝากเอฟ ซี นะ เอฟ ซี ติชมตรงไหนบ้างเมื่อวานที่เราทำเมื่อวานเนี่ยก็ติชมมาได้เนาะ
ชมมาได้
ว่าต้องต้องแก้ไขตรงไหนนะครับผม
อ่า
แต่โดยส่วนตัวพวกเรามองเห็นแล้วเออเพราะว่าก็ขอบคุณขอบคุณอืม
ดีนะเมื่อวานเห็นไหม ทีมเราอยากกินขนมอยากกินโรงทานพวกเราก็ต้องต่อแถวเอาถูกไหมเห็นเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยเราก็ไม่ได้หยิบของเราไปไปไปกินหอบเอาไว้นะไม่มี
ใช่นะครับผม อ่า เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะ
ใช่โอเคอยู่
เรา เห็นแล้วก็โอเคเราก็ มีความสุขอ่ะ เอฟ ซีว่าไงก็
ใช่
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยเนาะช่วยกันตามโรงทานก็ขอให้
เขาไม่อยู่เหรอเขาปิดร้าน
อนุโมทนาบุญ อ่าด้วยนะ เอฟ ซี นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าโอเคครับผม
ครับรอครับสวัสดีครับ
เอาไว้ตรงนี้